ชาวราศีเมษนะคะ ประจำเดือนมิถุนายนจะพบเจอกับอะไรเรามาเสี่ยงกันดูนะคะ โอ้โห เป็นไพ่แห่งการตัดสินใจค่ะอาจารย์โอม
ครับผม
พูดง่ายๆเลยว่าในช่วงของเดือนมิถุนายนเนี่ยชาวราศีเมษจะต้องมีอะไรบางอย่างทำให้ชาวราศีเมษจะต้อง ขับเคี่ยว ขับอารมณ์ ต้องตัดสินใจต้องรวบรวมพลังงานอะไรบางอย่างในตัวคุณในการตัดสินใจอะไรบางอย่างที่ค่อนข้างจะลำบากใจเรื่องของการตัดสิน
ครับ
นะคะ ถ้าโดยพื้นดวงแล้วจริงๆแล้วเนี่ยชาวราศีเมษคือเดือนนี้ออกแนวจะเหนื่อยๆนิดนึง ยังไงก็ต้องขอให้กำลังใจชาวราศีเมษนะคะ
อืม
เพราะว่าเดือนนี้เหมือนมีถ้าเป็นเรื่องของสายงานเนี่ยดาวราศีเมษก็เหมือนงานประเดประดังเข้ามา
โอ้
หนาหน้าเลยอะค่ะ คือเต็มหน้ากระดานงานหนักงานเยอะ
ทำงานหนักนะบูลุยเลยอืม
แต่ข้อดีคือชาวราศีเมษก็สู้เหมือนกัน
อ่ะ
นะ เพราะฉะนั้นเดือนนี้ชาวราศีเมษ หน้าที่บทบาทหลายๆอย่างมันจะ เข้ามาถาโถมค่อนข้างเยอะทำให้ตัวคุณรู้สึกเหนื่อยเพลีย
อืม
แต่ข้อดีคือชาวราศีเมษราศีเมษใจไม่ท้อจิตใจไม่เขาเรียกว่าจิตใจของเขาเก่งแกร่งอยู่
อืม แกร่ง สุดยอด
ยังสามารถที่จะสู้ต่อไปได้ เหนื่อยหน่อยแต่ก็ยังมีความสำเร็จเกิดขึ้นนะ
ครับผม
อ่าถ้าเป็นในเรื่องของสายงานโดยรวมเนี่ยชาวราศีเมษก็จะได้พบเจอคนหมู่มาก หรือมีโอกาสได้เจอออกงานสังคมการพบปะผู้คนคนนะคะ และที่สำคัญสิ่งหนึ่งที่ต้องระมัดระวังก็คือชาวราศีเมษต้องใช้ความละเอียดพิถีพิถันในเรื่องของการทำงาน
ครับ
ไม่ว่าจะการทำงานทำงานเป็นกลุ่มเป็นทีมก็ต้องระมัดระวังในเรื่องของคำพูด
ครับ
การเจรจาว่าพูดอะไรไปจะบาดหมางใจเพื่อนร่วมงานไหม
ฮะ
จะมีความรู้สึกที่ไม่ดีไหม อันนี้ก็ต้องระมัดระวังปัญหาเกี่ยวกับวาจาของชาวราศีเมษ
ครับผม
นะคะ ถ้าอีกนัยยะหนึ่งถ้าเป็นในเรื่องของหน้าที่การงานต้องรอบคอบระมัดระวังเรื่องของข้อผิดพลาดอะไรบางอย่างที่คุณจะต้องมาปวดหัวกับข้อผิดพลาดอะไรบางอย่างเกิดขึ้นเพราะฉะนั้นใส่ใจเรื่องของรายละเอียดให้ดี
ครับ
ในส่วนของการงานอีกอย่างหนึ่งก็คือตัวคุณเองอาจจะต้องได้รับการสนับสนุน หรืออีกนัยยะหนึ่งคือการโดนควบคุมจากหัวหน้าผู้นำก็เป็นได้ เดือนนี้หัวหน้าผู้นำอาจจะ
อืม
เหมือนกับว่าอาจจะคอยเพ่งเล็งคุณมากเป็นพิเศษ
กดดัน <laughs>
อ่ากดดันมากเป็นพิเศษ แต่เท่าที่ดูแล้วเนี่ยกดดันแต่มันก็มีผลดีสำหรับชาวราศีเมษในอนาคตในเชิงของการงานนะ
ครับ อืม
แต่ถ้าเป็นเรื่องของการเงินเดือนนี้บอกได้เลยว่าชาวราศีเมษจะประหยัดมัธยัสถ์อดออม
อืม
จะทำบัญชีรายรับรายจ่ายที่เข้มข้นเลยทีเดียว
อืม
เพราะฉะนั้นเดือนนี้นะคะ ใครที่ได้สามีหรือภรรยาเป็นชาวราศีเมษจะต้องอยู่ในการควบคุมนิดนึง เพราะว่าเดือนนี้ชาวราศีเมษเขาค่อนข้างจะซีเรียสในเรื่องของการวางแผนเรื่องของค่าใช้จ่าย
การเงินอืม
ใช่จะไม่สุรุ่ยสุร่าย
ครับผม
จะไม่ใช้จ่ายแบบสเปะสปะ แล้วก็ที่สำคัญเดือนนี้เขาอาจจะมีเกณฑ์ในเรื่องของการปรับแผนในเรื่องของการเงินเกิดขึ้น
ครับ อืม
นะคะ ซึ่งทำให้อยู่ได้ในสภาวะวิกฤตแบบนี้สำหรับชาวราศีเมษ
อืม
ส่วนในเรื่องของความรักนะคะ เดือนนี้ชาวราศีเมษค่อนข้างจะซีเรียสนิดนึงนะในเรื่องของความรัก
อืม
เพราะฉะนั้นใครที่เป็นคู่กับชาวราศีเมษต้องยอมยอมเขานิดนึง เดือนนี้จะอารมณ์วินวินเหวี่ยงเหวี่ยง อารมณ์ขึ้นขึ้นลงลงนิดนึงนะสำหรับหนุ่มๆสาวๆชาวราศีเมษ
ครับ อืม
มันอาจจะมีอะไรบางอย่างมากระตุ้นอารมณ์ทำให้เขาอาจจะต้องโมโหเกรี้ยวกราดเกิดขึ้นก็เป็นได้ เพราะฉะนั้นเรื่องของความรักก็พยายามลดทิฐิลงนะคะ
ครับ ครับ
เพราะว่าถ้าเกิดเรามีทิฐิหรือซีเรียสมากเกินไป พยายามปล่อยวางในเรื่องของการใช้ชีวิตนะคะ เพื่อทำให้ชีวิตคู่ของเขาเนี่ยมีความสุขแล้วก็ไม่ตึงเครียดมากเกินไปนั่นเอง
อา